สัดผมชายอยู่ตรงไหนอะอยู่อะไรเนี่ยตรงข้ามวัดใหญ่ชัยมงคลค่ะแค่เดินข้ามถนนมาก็ถึงเลยเรามาคุยกับพี่ช่างตัดผมดีกว่าพี่พี่ชื่ออะไรครับพัฒนาสิทธิ์ครับพัฒนาสิทธิ์ค่ะร้านนี้เปิดมากี่ปีเปิดมาได้ประมาณ15ปีแล้วทีแรกอยู่สองคนตอนนี้เขาแยกเป็นคนเหลือคนเดียวแล้ะอันนี้คือพี่เป็นเจ้าของเลยใช่ใช่ชื่อร้านอะไรมันเป็นร้านตัดผงชายธรรมดา ราคาตัดอย่างนี้ก็ราคาตัดเท่ากับทั่วไปนี่แหละเจ็ดสิบบาทเด็กสามสิบบาทราคาทั่วไปส่วนมากเขามาตัดทรงอะไรส่วนใหญ่จะเป็นผู้ชายนะก็จะมาตัดธรรมดาน่ะเด็กวัยรุ่นมีคนแบบเอามาแล้วแบบทรงแปลกๆให้ดนี่วัยรุ่นเด็กอะไรแปลกสุดตรงไหนแปลกโอ้สารพัดทรงมา ทุกจงแหละที่ที่โรนันโดโรนันโดเมสซี่อะไรมามามีแบบมาให้ถ่ายทำลายมีแต่นั้นมันจะช้าเพราะว่าทำได้ใช่ไหมคะทำได้แต่เครื่องมือนี้มันไม่พร้อมมาตัวเครื่องมืออย่าใหญ่แก,แกะลายสวยกว่าถ้าใครอยากมาตัดผมแบบทรงเท่ๆอันนุรักษ์นิยมก็ได้เรากษ์นิยมได้ทุกทรงไม่ว่าจะเป็นสกีเนสลายๆๆๆลายลายล,ายล,ายลายโรนันโดอะไรได้หมดใครข้างเตี้ย ตัดผมชายพี่อะไรอีกนะอีกทีค่ะพัฒนาสิทธิ์ค่ะแค่ต้องข้าวัดใหญ่เดินไปเลยง่ายสะดวกติดถนนใหญ่สบายเย็นด้วยลองมาตัดกันนะคะ to the sun we're up all night to get lucky we're up all night